สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังนะครับทีเด็ดวันนี้อยู่ในบอลตุรกีทั้งสามคู่เลยนะครับเป็นเริ่มที่คู่แรกนะครับชิวาสปอร์เปิดบ้านเยือนของคอนยาสปอร์ครับเวลาเที่ยงคืนราคาตอนนี้เจ้าบ้านชิวาสปอร์ต่อปอนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เจ้าถิ่นชิวาสปอร์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกแพ้ไปสี่นะครับชนะแค่นัดเดียวเกมล่าสุดบุกไปแพ้กับกาลาตาสลายมาศูนย์ต่อสองนะครับทำให้พวกเขาแพ้ติดต่อกันมาสี่เกมแล้วส่วนทีมเยือนคอนยาสปอร์เนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดไปชนะอารัญญาสปอร์มาได้ สามศูนย์ นะครับทำให้พวกเขาไม่แพ้ใครในลีกติดต่อกันมาสี่เกมแล้วนะครับแถมยังเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดราคาเปิดออกมาให้ชิวัสปอร์ต่อปอวันนี้มองว่าแม้ได้ลงเล่นในบ้านตัวเองก็จริงนะครับสำหรับชิวัสปอร์แต่ผลงานชั่วโมงนี้ย่ำแย่สุดๆครับส่วนทางกับฝั่งคอนยาสปอร์ฟอร์มกำลังดีนะครับเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามจากสี่นัดนะครับวันนี้แนะนำเชียร์ทีมเยือนคอนยาสปอร์ดีกว่าครับดูดีกว่าครับน่าจะมีแต้มติดมือกลับไปเป็นอย่างน้อยนะคู่แรกลองที่คอนยาสปอร์ครับคู่ที่สองครับเฟเนบาเช่เปิดบ้านเยือนของอารัญญาสปอร์ครับคู่ที่เวลาเที่ยงคืนราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับเฟเนบาเช่ต่อลูกควบนะความน่าจะเป็นนะครับเฟเนบาเช่เนี่ยผลงานเข้าฝักนะครับชนะสามเกมติดยิงรวมกันเก้าลูกครับเสียแค่หนึ่งนะรวมถึงเกมในบ้านครับสามนัดล่าสุดชนะถึงสองนะครับต้องเดินหน้าคว้าสามคะแนนกันต่อไปเพื่อไล่กดดันจ่าฝูงอย่างกาลาตาสลายนะครับส่วนอัญญาสปอร์เนี่ยก็ต้องต่อสู้เพื่อการันตีการอยู่รอดครับเพราะตอนนี้นำโซนตกชั้นเพียงแค่สี่คะแนนต้องการชนะอีกเกมครับเพื่อความสบายใจอีกทั้งช่วงหลังเล่นนอกบ้านได้เดี่ยวแน่นนะครับไม่แพ้ใครมาสี่เกมแล้วนะจึงพกความมั่นใจมาได้ระดับหนึ่งนะครับและถ้าแนวรับเล่นได้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับก็คงไม่ใช่งานง่ายสำหรับเจ้าถิ่นดังนั้นมุมเข้าวินเฟเนบาเช่สูงกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าว่าสกอร์ไม่น่าจะขาดครับเพราะฉะนั้นที่ราคาลูกควบวางบอลรองครับมองว่าเฟเนชนะแค่ลูกเดียวนะครับคู่สุดท้ายครับอาคาร่ากูซูเปิดบ้านเยือนของกาลาตาสลายครับผู้เตะเวลาเที่ยงคืนราคาตอนนี้ทีมเยือนกาลาตาสลายครับต่อหนึ่งลูกข้อแรกเป็นวันนี้นะครับเกมที่เล่นในบ้านของอาคาร่ากูซูเนี่ยช่วงหลังฝืดสนิทนะครับหลังจากเสมอคู่แข่งสามนัดรวดผิดกับกาลาตาสลายครับฟอร์มแจ่มต่อเนื่องเข้าวินติดต่อกันมาสามแมตช์แบบ clean sheet ด้วยนะครับรวมถึงเกมเยือนสามทีมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปถึงสอง หนึ่งในนั้นยกพลถล่มอารัญญาสปอร์ทีมอันดับสิบซึ่งเหนือกว่าอาคาร่ากูซูถึงสี่ประตูต่อหนึ่งอีกด้วยอีกทั้งทีมเยือนครับพกตำแหน่งจ่าฝูงมาเยือนและถ้ากลับออกมาด้วยชัยชนะมุมคว้าแชมป์มีสูงครับดังนั้นกาลาสลายครับฟอร์มดีกว่าสภาพจิตใจดีกว่าราคาหนึ่งลูกไปที่กาลาสลายครับลุ้นเม็ดสองกันดีกว่าจบแล้วนะครับสามคู่ให้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับลองที่คอนยาสปอร์คู่ที่สองครับลองที่อันตันยาสปอร์คู่สุดท้ายไปที่กาลาตาซายครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ